มีหลักธรรมะสั้นๆนะที่จะนำมาฝากกัน ในโอกาสนี้นะเพื่อจะได้นำไปโยนิโสมนสิการ ปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรม จะได้ถ่ายถอนสิ่งที่เรียกว่าอุปทานความยึดมั่นถือมั่น ออกมาจากกายออกมาจากจิตนะ ตอนนี้ธรรมที่จะนำเสนอในโอกาสนี้ นะ เป็นสิ่งที่พระบรมศาสดาตรัสเอาไว้ว่า มันมีธรรมอยู่ ประการหนึ่ง ถ้าเราเจริญให้มาก กระทำให้มากกระทำให้บ่อย จะทำให้ ทางโลกก็เสื่อม ทางธรรม ก็ไม่เจริญ นะ มันมีธรรมอยู่ประเภทหนึ่ง ซึ่งธรรมประเภทนั้นที่จะทำให้ทางโลกก็เสื่อมทางธรรมก็เสื่อม ก็คือสิ่งที่เรียกว่า อบายมุขหก นะ ตอนนี้เราไปดูว่า อบายมุขหกมีอะไรบ้าง ที่เมื่อกระทำให้มากกระทำให้บ่อยแล้วเนี่ยทางโลกก็เสื่อม ทางธรรมก็เสื่อม ในประการที่หนึ่ง การดื่มน้ำเมา นะการดื่มน้ำเมาเป็นอบายมุขประการที่หนึ่งหมายถึงการดื่มน้ำ ที่หมักโดยการไม่กลั่นได้แก่เบียร์ไวน์เป็นต้น นะสุรา ยาบ้ากัญชาเฮโรอีน สารเสพติด นะ นี่คืออบายมุขประการที่หนึ่งคือการดื่ม น้ำเมาและเครื่องมึนเมาทุกชนิด นะจะทำให้ทางโลกก็เสื่อม ทางธรรมก็เสื่อม นะ ประการที่สอง การเที่ยวกลางคืนนะการเที่ยวกลางคืนเนี่ยหมายถึงการออกนอกบ้านในยามวิกาล ไปในแหล่งบันเทิงต่างๆเพื่อสนองต่อความสุขทางกายทางใจ นะ ไปตามตรอกซอกซอย นะร้านเหล้าร้านเบียร์ นะ สิ่งเหล่านี้จะทำให้ทางโลกก็เสื่อมทางธรรมก็เสื่อมนะ ประการที่3นะการเที่ยวดูการละเล่น การเที่ยวดูการละเล่นเป็นอบายมุข นะ ประการที่3หมายถึงการเที่ยวดูการละเล่นการบันเทิงต่างๆในเวลากลางวันในเวลาวิกาลนะดูซีรีส์ ดูอะไรก็ตามที่มันใช้เวลานานๆนะทำให้เกิดโทษแก่ร่างกายและจิตใจ นะจะทำให้ทางโลกก็เสื่อม ทางธรรมก็เสื่อม นะ ประการที่4นะ การเป็นนักเลงการพนัน หมายถึงการชอบเล่นการพนันขันต่อมีการได้เสีย นะ ตอนนี้การพนันเนี้ย เมื่อเล่นแล้วติดแล้ว นะเป็นความเสื่อมแห่งโภคะเมื่อเสื่อมแห่งโภคะเนี่ยทางโลกก็เสื่อม นะทางธรรมก็เสื่อมนะเพราะฉะนั้นการเล่นการพนันจึงเป็นหนทางแห่งความเสื่อมแห่งทางโลกและทางธรรมนะประการที่4 ประการที่5นะการเกียจคร้านในการทำงาน หมายถึงการไม่ขยันทำงานตามเวลาตามหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบปล่อยให้งานมันค้าง นะ อุปมาเหมือนดินพอกหางหมู ได้ชื่อว่าเป็นคนไม่เอาไหน มันจะมีโทษปรากฏเยอะแยะมากมาย นะเวลาจะ ประพฤติธรรมก็ไม่ทำเวลาจะประพฤติทางโลกก็ไม่เอา นะ มีเหตุผลนานาชนิดนะที่จะมา รองรับในการไม่กระทำต่างๆนะ เพราะฉะนั้นการเกียจคร้านในการทำงาน นะจึงทำให้ทางโลกก็เสื่อม ทางธรรมก็เสื่อม นะ ประการที่6ประการสุดท้าย คือการคบคนชั่วเป็นมิตรหมายถึงการคบคนชั่วหรือคนพาลเป็นมิตรนะยอมรับในความเป็นมิตร นะ จากคนชั่วหรือคนพาลซึ่งแยกแยะไม่ออกว่าอะไรดีอะไรชั่ว นะ คนชั่วนี่แหละมันจะชักพา ชักนำให้เราไปในทางที่ชั่ว นะเมื่อไปในทางที่ชั่วทางโลกก็เสื่อม ทางธรรมก็เสื่อม นะ นี่คือ6ประการ ของอบายมุข6นะที่ถ้าบุคคลใดก็ตาม นะกระทำให้มากกระทำให้บ่อยแล้วเนี่ยจะทำให้ทางโลกก็เสื่อม ทางธรรมก็เสื่อมนะสรุปก็คือ 1. การดื่มน้ำเมานะ 2. การเที่ยวกลางคืน นะ 3. การดูการละเล่นนะ 4. การเป็นนักเลงการพนันนะ 5. การเกียจคร้านการงานและก็ 6. การคบคนชั่ว เป็นมิตรนะเพราะฉะนั้นเราควรจะนำไปโยนิโสมนสิการให้ดี ว่าการกระทำทั้ง6ประการนี้มันเป็นอย่างไรนะเราควรจะเสพให้มากเสพให้บ่อยนะหรือจะไม่เสพเลย นะ นี่คือธรรมะสั้นๆนะที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆที่มีประโยชน์ในลำดับต่อไป และที่สำคัญ ให้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ